สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเองกับตันกับเกม Timme ตัวเต็มใน chapter ที่1ไม่เป็นไรหรอกครับ เอาเราจะมาลองเล่นกันดูนะครับดูซิว่าจะมีอะไรมั่ง เป็นยังไงมั่งกับเกม Timme อัปเดตที่1ดูจากสภาพเมื่อกี้มันก็ยังเป็น ของกากอยู่ดีนะ Oh my god เล่นตาเดียวนะทำไมเกมมันบั๊กจุกจิไม่ใช่บั๊กไอ้นี่มันทำไมมันโหลดนานฮะ ปกติเกมบางเกมถ้าเกิดเป็นโหลดนี้มันน่าจะต้องโหลดเร็วๆกว่ามันต้องมีแถบโหลดขึ้นมาให้เราดูแล้วนะแต่เกมนี้ทำไมไม่มีแถบโหลดขึ้นมาให้เราดู แกะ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 อุ้ยมาแล้วครับ Timme beta game server โอเค
It's time to get my free Robux.
ได้เวลาเอาฟรี Robux แล้วล่ะฟรี Robux หรือเปล่า ไม่ค่ะว่าผมจะอินเตอร์ ก็คือ ไอทิมมี่เนี่ยมันต้องการ Robux แล้วมันก็ให้เราไปเอา Robux นะครับ ซึ่งมันมาที่นี่นั่นแหละ ใช่ครับ อ้าว แล้ว เรามาที่นี่เพื่ออะไรเหรอ ก็เอาฟรี Robux ครับ โอ้มีระบบซ่อนแอบซะด้วย เดี๋ยวเกมนี้ผมก็จะแวะมาเยือนหน่อยนะครับ ถ้าเกิดมีอัปเดตนะครับ แต่ก็ใช้ได้นะครับ ดีแล้วที่ผมไม่ได้เติมไปอะไม่งั้น เสียตังค์แต่ก็ดีอะผมอยากได้แบตทดลองเบต้า มันอย่างน้อยมันก็ยังดีกว่าเนี่ย ซึ่งก็คือ เอาเพื่อนบัก โอ้โหมันต้องทำเสียงดังขนาดนั้นด้วยเหรอ อันนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องถามนะนี่คือเขาให้เกียรติอ๋อไม่ได้ตุ เป็นอย่างนี้อีกแล้วอ่ะพอกดชิปปั๊บ มันถาม <laughs> แต่แค่ <laughs> What is he she what is she cheating เธอ cheating เกมนี้ โอ้ อันนั้นคือนี่ cutscene ส่วนตรงนู้นก็คือที่ที่เอาไว้เล่น เธอโคตร cheating เลยอ่ะ Oh my god จิมมี่สุดใจเกเร ไง มีคนตายแล้ว กดเงย ว้าแล้วเดี๋ยว โอเคแค่นี้แหละ เดี๋ยว part 2มาแน่นอน อูเกอูเก เราไม่สามารถขยับตัวนี้ได้โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอ้าวมันกลับอ้อกลับได้แล้วเดี๋ยวไปปิดคลิปที่ หน้านั้นดีกว่า เกมสุดห่วย ที่จริงผมเล่นต่อเลยเล่นต่อเลยดีกว่าแล้วก็หวังว่าจะไม่มีคนอันนั้นแล้วก็พอนะครับ ขอแค่ไม่มีคนอันนั้นก็พอเอาละ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อดีกว่า ฟรีเดลิ New cutscene Easter egg More bug fix episode 2 coming soon โอเคครับ เอาล่ะตอนนี้เรารอรถบัสนะครับไม่ใช่แบบเมื่อกี้นะครับชนแล้ว ตายอะไรแบบนี้ แต่ท่านผู้ชมไม่เห็นหรอกเพราะว่า
Yeah, I wonder why it never brings us to the Wayfind School.
ไปรถบัสสคูลเหรอครับคุณทิมมี่สุดใจเกเร คือแค่มันขยับได้ผมก็ว่ามันก็มหัศจรรย์แล้วมันยังพูดได้ ฮะ มันพูดได้ ยังไง
Yeah, if I had my swimsuit, we could go for a swim.
อ๋อมันน่าจะพูดเป็นระยะระยะนะครับผมว่ามันไม่น่าจะพูดไปหรอกเอาเย็บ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 เกเรชินเกเรชินอันนั้นก็ไม่น่าใช่นะครับเกเรซินอะไรของแกวะ โอเคเราไปเล่นกันต่อดีกว่า ขอร้องอย่างหนึ่งคือ อย่าไฟล์อย่าเสีย ใช่ครับขอร้องอย่างหนึ่งคือไฟล์อย่าเพิ่งหมดก็พอเพราะว่า มันเล่นได้แค่10 นาทีเองถ้าเกิดเล่นไฟล์มันหมดอะนะ มันน่าเสียดายมากเลยอะถ้าเกิดไฟล์มันหมดเร็วอะคือถ้าเกิดผมไม่ได้ผมจะโหลดแค่เกมนี้เกมเดียวนะจริงมันก็ไม่น่าใช่หรอกนะ เอาล่ะ
It's time to get my free Robux.
ได้ เวลาไปเอาฟรี Robux แล้ว อย่า skip ไม่ขอร้องอีก2 คนอย่ากด เอา
Hello?
สวัสดีมีใครอยู่ที่นี่ไหม
Hey, who's there?
What me to God is the Why did the me Why is me ทำไมต้องเป็นฉัน แล้ว cutscene คือบอกว่ามีแค่นิดเดียวไม่ได้เจอคีบคาร์บเลยด้วย โอ้โห GG เกมนี้ เอาละครับผมเราจะไปลองเล่นเป็น This is you group. No, me is not good. Me แบบ JK Racing JK Racing K ที่จะซ่อมรถจักรยานอ๋อไม่ใช่มันคือรถจักรยาน V2 โอ้นั่นมันคนที่ใจเกเรที่สุดในโลกจะวิ่งไปไหนนะคนเกเรอ๋อคลิกเพื่อจัดการ โอเค คลิกเพื่อเกเรซินซินา เกเร เกเรซินโอเคเกเรโอเกเร โอเกเรเอา เอ้ย คือมันช้า ตอนที่มากด E มันช้ามากจริงๆนะครับ อุ้ยมีคนเกเรซินอยู่ตรงหน้านั้นสองคนเลยอยากจะมาเกเรซินก็ไม่บอกอุ้ยมันวิ่งเร็วอ่ะ bug หรือเปล่าอันนี้คือแบบแฮกเกอร์หรือเปล่าแฮกเกอร์อ๋อน่าจะเป็น glitch นะไม่ดิ bug อะไรนะ bug อะไรนะ คิวมีโอเค thank you ก็ว่าอยู่ทำไมมันเดินเร็วจัง อ๋อ bug ก็คือมันโจมตีปั๊บมันจะวิ่งเร็วใช่ไหมแต่ว่ามันวิ่งเร็วตลอดกาล ก็เลยถือว่าเป็นบั๊กได้เนาะไม่ว่า แต่นี่ตายไปซะ คนสุดท้ายเลเวล15ใจเกเรเนาะ เขาอยู่ไหนอะเลเวล15ใจเกเรคนนั้นอะ เอาสัตว์ประหลาดขึ้นลิฟต์ไม่ได้เหรอ เอาสัตว์ประหลาดขึ้นลิฟต์ไม่ได้ แล้วทำไงถึงขึ้นลิฟต์ได้วะ โอ้สัตว์ประหลาดขึ้นลิฟต์ไม่ได้น่าเสียดายมากเลยอะ ใจเกเรสุดๆเลยอะเฮ้ยขอขึ้นลิฟต์บ้างดิ ทำไมฉันขึ้นลิฟต์ไม่ได้จะติด ฉันติดฉันติดฉันติดติดเอ้ยฉันติด ฉันขึ้นลิฟต์ไม่ได้อะทำไมผมขึ้นลิฟต์ไม่ได้อะ นี่คืออะไรคิว คลิกหรือ tap ฮะ work group คืออะไรอ๋อน่าจะเป็นการจับเขานะ อู้เกเลซินเฮ้ยอะไรอ่ะ เป็นไปได้ด้วยเหรอ อย่ามาเกเรซินแถวนี้ เฮ้ยมันมีลิฟต์อ่ะเขาขึ้นลิฟต์เขาขึ้นลิฟต์ มาเปิด ฮึบ เอ๊ะ ได้เวลาสนุกแล้วสิ สวัสดีครับผมเกเรซินเองวันนี้เราจะมาหาเด็กหญิงกรพิษ ไม่ฉันไม่อยู่ที่นี่ฉันอยู่ด้านล่างอู้อยู่ด้านล่างก็ไม่บอกมาตั้งแต่แรก ตรงนี้น่าจะมีหีบคราฟไหม อ๋อ คลิกหรือแท็บเพื่อจับเขาโอเค ปล่อยไว้ก่อน อู้กำลังเกเรซินอยู่ตรงนั้นเหรอ มันลีเนี่ยคืออะไร เอาล่ะ ได้ Twist Victory วู้ตัวอะไรน่ะ คือหมายความว่าไง เดี๋ยวผมไปดูทีหลังนะครับ ผมไปดูแบบทีหลังนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดดูแบบแบชปั๊บ มันก็คือคลิปนี้จะจบทันทีนะครับ ซึ่ง ผมไม่ทำหรอกครับ ผมเดี๋ยวผมไปดูเอาเองนะครับ ดูเอง Twisty เหรอครับ มันคืออะไร แต่ว่าผมยังไม่ได้ผ่านเลยนะ ขอผ่านสักนิดนึงแล้วก็ขอดูเนื้อเรื่องหน่อยได้ไหม นี่คืออะไร Quest วู้เลเวล2เร็วด้วย collect all daily quest เอาละครับผมมี level up a Timmy skin use an apple 10 time complete all weekend โอเค quest เหรอ อะไรอีกเนี่ย เดงเดงเดง เออให้จบก็ให้จบดีๆ เมื่อกี้มันคือบั๊กใช่ไหม
Yeah, I wonder why it never brings us to the Wayfind School.
What is that to he kidding me เร็วเร็วมาแล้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 ว ผมรู้ว่ามันไม่ใช่บั๊กแต่ผมก็อยากได้ อยากไปก่อนจังเลยอะนะเอา ทำไม
Yeah, I wonder why it never brings us to the Wayfind School.
Wow What is that? What is that? มันน่าจะมีทั้งหมด4 episode
Yeah, Wayfind Quick Bridge falling down, falling down.
น่าจะมี ทั้งหมด4 episode นะ 4 episode ที่ใจเกเรไงล่ะ ซึ่งความเกเรนั้นจะทำให้คนนี้เขาเกเรสิอาย มันไม่เกเรกันนะ อ๋อขอโทษนะครับ ว้าว What is that? Is a cool. เอาละครับผมตอนนี้เข้าเกมแล้ว อย่า skip cutscene นะ ถ้า skip ก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นชั่วโมงไง เล่นเป็นชั่วโมงเพื่อ ดู
It's time to get my free Robux.
ฟรี Robux โอเค เหมือนเดิม แล้วคงไม่ skip กันด้วยนะรอบนี้เอามาแล้วหนึ่งคน ผมยังไม่ได้กดนะครับจำไว้ แล้วก็จะมีเสียงตึงตึงตึงแล้วจบเกมแล้วมาเลย เอาล่ะ
Hello?
สวัสดีมีใครอยู่ที่นี่ไหม
Hey, who's there?
แล้วก็ปัง ปัง ปัง นี่ไง คลิปครับ
Queequeg, there you are! Now where is my free Robux?
แล้ว เอาล่ะพวกเรา อยู่ที่นี่แล้วแล้วว่าแต่
Also, did you turn the lights off?
Robux อยู่ไหน
No, the power went off when Kayla and I came to buy the gift card.
แล้ว ทำไมโอเค
We were searching the place for a cashier, but we couldn't find anyone.
โอเค ขอไม่แปลนะเพราะมันมีบทพูดอยู่แล้ว
We heard footsteps and came to check it out.
Oh, we heard that too.
So wait, if that wasn't you guys stomping around, who was?
เอาล่ะ โอเค เริ่มเกมแล้วครับ ตอนนี้เราต้องหาของนะครับ ซึ่งพอเราได้เห็นเมื่อกี้คือ <laughs> เกมบั๊กโคตรเยอะ มันสมควรที่จะเป็น beta full game <laughs> beta full นะครับ full beta full beta นั่นน่าจะเป็นดี <laughs> ไปไม่ได้ ติด เกมมันแกล้งตลกเราอุ้ยนี่ไง เราได้กุญแจอะไรเนี่ยมันไม่บอกเลยนะ สุดเกเรสิ อู้กลัวเลยอะเกเรซิน จะมาเกเรแถวนี้ได้ไหม ขอร้องอย่าเกเรซิน เฮ้ยแต่ว่าขึ้นลิฟต์ใจเกเรได้แล้ว ไหนบอกว่าจะไม่พูดว่าเกเรอ๋อ น่าจะขึ้นลิฟต์ไม่ได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละดูสภาพ พูด โอเคขอบคุณ ปิด เมื่อกี้มันมีอะไรบางอย่างอ๋อไม่ขี้เกียจไม่ต้องดูหรอก นี่อะไร อันนี้มาตรงนี้ทำไมอ่ะ อ๋อ ฉายหนัง6 วิอีก6 วิก็จะได้ดูแล้วย่า ปิดเถอะปิดเถอะ สภาพไม่น่ารอด สีเหลืองเหรอ โอเค ไอ้นี่ก็คือขีบครับกับแฟนสุดน่าเกลียดของเขานะ ขอโทษขอโทษล้อเล่นนะครับเอาล่ะไปกันต่อ ตรงนี้ก็จะสีม่วงเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องดูก็ได้หรอก อันนี้มันลื่นนะครับ มันต้องใช้ไม้ถูพื้นสุดใจเกเรสิ เฮ้ยมันกำลัง <laughs> โอ้ปีศาจจะขึ้นลิฟต์โอ้โห บ้าแกดิ เมื่อกี้ผมเห็นอะอ๋อเนี่ยเหมือนเดิม เราไม่มี ใช่แล้วเราไม่มีครับ นี่นะ เกเรซิน คือปีศาจคือมันเดินทะลุได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาเหมือนมนุษย์ไง เหมือนเดิมครับ ว่าแต่กุญแจสีเหลืองเนี่ยไม่ใช่อะไรเนี่ย ไม่มีอ่ะ อันเนี้ยล็อกเกอร์ซ่อนได้แค่แป๊บเดียวนะครับ โดนโจมตีเลยครับ ไม่ว่าแต่ เว้ย hey stop it โอเค It's stop time to my book เอาละนี่คือไงลิฟต์เจอละ โอเคเลยสิ ลิฟต์แล้วเหรอเพื่อน ก็จะมาลองหาอะไรด้านล่างดู เผื่อมีกุญแจสีเหลืองไว้ใช้ไง ผมหาทุกที่บอกเลย ขอให้ได้ดู cutscene ตอนจบมัน ผมว่าไอ้ beta ที่มันไม่มี cutscene ตอนจบน่าจะมีตอนนี้แหละ โอเค เราจะลองหาดูกันแล้วกันนะ เขาบอกว่ามี new cutscene ตรงนี้เปิดได้ครับ นี่ไงมีกุญแจสีฟ้าครับผม โอเค ตรงนี้ต้องใช้ไดนาไมต์ผมรู้อยู่แล้วครับ ต้องใช้ <coughs> crowbar ในการเปิดทางนะครับ เพราะมันบล็อกอยู่นะครับ โอ้เกเรซินมาแล้ว มันมีตัวใจเกเรมาแล้ว เอา <laughs> ไปสิ อ้าวไม่ไปด้วย มันไม่ไปด้วย บ้าไปแล้ว มันเกเรเหรอ ปัด ไม่มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว ปิดปิด อย่าเข้ามา ขอบคุณเกม บักให้ด้วย โอ้ตกใจเป็นบ้าเลยเมื่อกี้ แล้วคุณจะไปทางไหนเรายังไม่รู้เลยนะ เฮ้ยเขาไป อะไร เฮ้ยโคบาลงไปด้านล่างเลยเพื่อน แต่ตอนนี้เราไปหากุญแจสีฟ้าก่อน กระโดดกระโดดกระโดด คือผมอยากจะเป็นเบคอนตัวนี้อ่ะ อยากเป็นเบคอน โอเค ไม่มีกุญแจสีฟ้าเลยครับผม ไอ้กุญแจสีฟ้านี่จะใช้เลยเหรอ ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ แปลว่ากุญแจสีฟ้าได้อยู่ด้านล่างนะครับเท่าที่ผมคิดดูแล้วอะนะ ไปเลยครับคุณ ไปเลยครับคุณผมไม่สนคุณนะครับคุณใจเกเร ตอนนี้เหลือเวลาอีก 18.42 ตอนนี้อัดคลิปมาประมาณ 18.43 แล้ว เนี่ยดูตรงเนี้ยที่ผมขยับเมาส์นะ ผม เห็นท่านชมไม่เห็นดีเลย นี่คืออะไร อ๋อ นี่คือผมวนแต่ด้านบนเหรอ ใช่ผมวนแต่ด้านบน มีคนเกเร ไปก่อนละ คือมันวาร์ปเลยนะ มันไม่ทำอะไรเลยครับมันวาร์ปเลยครับ สุด ว่าแต่กุญแจสีฟ้าเนี่ยเอาไปใช้อะไรเนี่ย ไม่เห็นแล้วเนี่ย Where blue keys เบคอนตาย <laughs> อันนั้นคือตายหมดแล้วเหรอ แล้วเขาไม่ได้บอกเต็มที่นะเพราะว่ามันเซ็นเซอร์ด้วยอ่ะ อุ๊ยเกือบแล้ว <laughs> ผมก็รู้บางอย่างนะแต่ว่าตอนนี้คือแบบว่า แวร์บูคีแวร์บูคี ผมไม่ยอมตายเพราะว่าไอ้ตัวนี้หรอก มันฆ่าผมอะเออ พอแล้ว เอาละครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย